ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมารีวิวของกินหรือว่าน้ำผลไม้ที่ น้ำผักผลไม้ที่หลายๆ คนแบบชอบหรือว่าแชร์รีวิวอะไรกันเยอะมาก นุชาก็จะมารีวิวตัวน้ำมะเขือเทศดอยคำแต่ตอนนี้คือหิวไง แต่เลือกสูตรที่แบบว่ามันอร่อยที่สุดก่อนมารีวิว คือสูตรม็อกเทลน้ำมะเขือเทศผสมน้ำผลไม้ จากธรรมชาติมันจะมีส่วนผสมของน้ำสตรอเบอรี่ด้วย 20% น้ำสับปะรด 10% แล้วก็น้ำส้ม 4% แล้วก็น้ำมะเขือเทศทั้งหมด 64% มันก็จะไม่ใช่น้ำมะเขือเทศ 100% แต่เป็นสูตรที่รู้สึกแบบว่าทานแล้วคล่องคอ ซึ่งสูตรเนี้ย 1 กล่อง 18 บาทซื้อที่เซเว่นทุกสาขาน่าจะมีนะแล้วนะ ทุกสาขาที่แบบว่าของ ออกแบบเยอะๆใหญ่ๆก็น่าจะมีอ่ะ ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไป แล้วว่ามีมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศ 64% น้ำสตรอเบอรี่ 20 แล้วก็น้ำอะไรอีก น้ำสับปะรด 10% น้ำส้ม แล้วก็วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล 1% มันก็จะหวานหน่อยๆ แล้วก็ใยอาหารมี 0.55% คอลลาเจน 0.36 อุ้ยเขาใส่คอลลาเจนเรื่องผิวด้วยนะ มีวิตามินซี แล้วก็ไลโคปีน แล้วก็วิตามิน A ซึ่งตัวอะไรดอยคำน้ำมะเขือเทศเนี่ย ความจริงนุชาไม่ค่อยให้ความสนใจอะไรมันมากนะ เพราะว่านุชาเนี่ยชอบทานน้ำผักผลไม้ปั่นอย่างบีทรูท ผักกาดแก้ว แล้วก็ผักอะไรต่างๆที่นุชาทำแล้วก็เคยเขียนรีวิวในบล็อกไปว่ามันสามารถทำให้ผิวดีขึ้น แต่พี่พอดีไปเจอเป็นเพื่อนพี่เอิร์กเอิร์กใน Facebook ไง คงจะรู้จักใช่ไหมพี่เอิร์กเอิร์กที่ทำเป็น beauty blogger สวยๆอ่ะ ถ้าพี่เอิร์กเอิร์กดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ฝากขอบคุณด้วยนะคะว่านุชาไปได้ทานเรารู้สึกแบบโอเคอ่ะ คือพี่เอิร์กเอิร์กเนี่ยได้เม้นหรือว่าโพสต์ภาพน้ำมะเขือเทศดอยคำเนี่ย แล้วมีพี่หมอมาแสดงความคิดเห็นว่า เอ้ย ทานแล้วมันดี แต่ต้องทานต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณ 1 เดือนหรือ 3 เดือนขึ้นไปอ่ะ ผิวของเราเนี่ยรู้จะแบบขาวกระจ่างใสแล้วจุดด่างดำเนี่ยหรือว่าสิวเนี่ยดูลดลง เพราะว่าน้ำมะเขือเทศเนี่ยมันมีวิตามิน A แล้วก็ไลโคปีน แล้วก็มีใยอาหารที่เขาผสมอยู่ด้วย ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย คือ ตัวเนี้ยเป็นรสชาติที่นุชาชอบมากที่สุด ต่างจากรส original ยังไง เพราะว่ารสเนี้ยมันทานง่าย แล้วก็ใครๆก็ทานได้ เพราะมันเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปอ่ะ ขวดหนึ่ง18 บาท เราสามารถซื้อง่ายที่เซเว่น เดินไปติ้งติ้งเซเว่นก็ กลับมาจ่ายตังค์ซื้อกินได้เลย ก็ช่วงอากาศร้อนๆอะไรเงี้ย ก็ทานได้ มันไม่ข้อดีของมันคือไม่ใช้วัตถุกันเสีย สมมติว่าใคร ดูแลสุขภาพรักสุขภาพอะไรเงี้ย ก็เป็นทางเลือกที่ดี นุชาปลื้มมากเลยอ่ะ ก็จะเจาะดูรีวิวให้ทุกคนดูกันว่าอ๋อตัวนี้มี 200 มิล ก็คุ้มมาก ความรู้สึก มันเหมือน มันจะมีกลิ่นของน้ำสับปะรดอะ พุ่งออกมาแบบว่านำตัวนำแล้วก็จะไม่ได้กลิ่นสตรอเบอรี่เท่าไหร่ คือน้ำสับปะรดมันจะมีกลิ่นแรงใช่ปะสมมติว่าใครชอบ รสเปรี้ยวอมหวาน ก็จะ กินได้แต่ถ้าสมมติว่าใครแพ้ปลาทะเลอะไรเงี้ยจะกินไม่ได้เพราะว่ามันมีคอลลาเจนจากปลาทะเล เขาบอกไว้ตรงนี้ มีคอลลาเจนจากปลาทะเลอาจจะทานไม่ได้แนะนำให้ทานช่วงอากาศร้อนๆแล้วไม่รู้จะทานอะไรทาน น้ำชาหวานๆอะไรเงี้ย แทะนั่นแบบไม่ชอบใช่ปะคือแบบอยากเปลี่ยนมาสุขภาพอยากทำให้ผิวสวยผิวบลิ้งแนะนำตัวน้ำมะเขือเทศดอยคำไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยสักบาทนะแต่มาแนะนำให้ทุกคนทานกันดูแล้วมันไม่แพงอ่ะ ก็ทานติดต่อกันอย่างน้อยน่าจะประมาณ1เดือนหรือว่า2สัปดาห์ก็น่าจะดูแล้วล่ะว่าระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นผิวพรรณของเราดีขึ้นแล้วหน้าของเราเนี่ยดูไบรท์แล้วผิวของเราเนี่ยโดยรวมดูกระจ่างใสขึ้นวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ